ผลิตภัณฑ์แก้วภูพาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากสมุนไพรทรงคุณค่านานาชนิด ที่นำมาสกัดเพื่อดึงสารสกัดที่มีประโยชน์ เพื่อนำมาผลิตสินค้าที่มีคุณภาพและปลอดภัยต่อการใช้งาน จากวิสาหกิจชุมชนสมุนไพรแก้วภูพา จังหวัดนนทบุรี ที่นี่ผลิตสินค้าดูแลร่างกายจากสมุนไพรแท้ 100% หลากชนิด ไม่ว่าจะเป็นยาสระผมที่ช่วยลดสาเหตุการหลุดร่วงของเส้นผม ทำให้ผมดกดำขึ้น ครีมทาผิว ช่วยยกกระชับ ลดริ้วรอย ลดฝ้า สบู่ทำความสะอาดใบหน้า ครีมกันแดด ครีมบำรุงผิว มีกลิ่นหอมธรรมชาติ ที่คงความเป็นเอกลักษณ์ของสมุนไพรแต่ละชนิด เพราะผลิตจากสมุนไพรแท้ๆที่มีคุณสมบัติในการช่วยดูแลผิว ดูแลส่วนต่างๆของร่างกายได้อย่างตรงจุด ทั้งยังช่วยแก้ปัญหาความหมองคล้ำ ริ้วรอยต่างๆ และปัญหาผิวอื่นๆ แก้วภูพา